อยู่กับ
พบกับ
รายการสแต็กแดงค่ะ
วันนี้นำเสนอหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ จะมารีวิวการกินแบบแซ่บๆ เดี๋ยวกินไม่ได้ค่ะ
อื้อหือ เพื่อเปลือก อื้อหือเดี๋ยวเปลือก
เป็นไงอ่ะ
เอาก็สิเอาก็สิ
ต้องกินแทน หอยแล้ว
อร่อยมาก
ต้องกินแทนมะนาวแล้วก็
มันเหม็นคาวมันไหม
ไม่เหม็นคาว อร่อย ถ้าคนกินได้ก็กินได้ ถ้าคนกินไม่ได้ก็
กินไม่ได้
กินไม่ได้
ไว้กินได้ยัง
อืม
มันจะออกเละๆนิดนึง
ฟ้าเป็นรสชาติไง
ไม่รู้กินผักเข้าไปก็เลยไม่รู้เลยทีนี้
แต่ต้องมีผักแก้ม
อืม
กลิ่นมันจะแบบ ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
โอ้ย
อันนี้รีวิวพริกนะคะ
ต้องมีผักแก้มนะ
พริกจากแม่ป้อมโคกสำโรงค่ะ
กลิ่นมันแปลกๆ ถ้าคนกินไม่ได้อ่ะไม่ได้เลย
โอ้ พอกูสงสารลูกกูลูกกูก็จะกินว่ะ
ถ้าพูด
เย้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  โอ้โห มัวซั่วจริงๆเลย โอ้คุณก็คันมือ
แหละแดกไม่ได้เลย คนจะเลิกแดกก็กูนี่แหละมั้ง
แพ้
อะไรวะ สแต็กแดงค่ะลาไปก่อน